สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำคอมสำหรับการตัดต่อวิดีโอ การเล่นเกมและการสตรีมแบบมืออาชีพนะครับ งบที่ผมพามาจับวันนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทนะครับยังไงก่อนที่จะซื้อนะครับก็ทักมาสอบถามราคาก่อนกันได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคกันเลยนะครับว่าคอมสำหรับการตัดต่อวิดีโออยากตัดต่อวิดีโอเร็วๆต้องเลือกซื้อยังไง การสตรีมอยากสตรีมภาพคมชัดต้องเลือกซื้อยังไง แล้วก็อยากเล่นเกมปรับภาพสูงๆแล้วก็เล่นเกมลื่นๆต้องเลือกซื้อยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคภายในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครดูแล้วผมอยากได้สเปคคอมแบบนี้หรือว่างบอื่นๆนะครับ ก็ทักมาได้ที่ร้าน adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับ ซี พี ยู ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด เลยนะครับ จะเป็น ไอ เจ็ด เจ็ดสิบสอง ที่มี สิบสอง core ยี่สิบ thread เลยนะครับ มันดียังไง core และ thread เยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นส่วนๆนะครับผมในส่วนของการตัดต่อวิดีโอนะผมยิ่ง core และ thread สูงๆนะครับ มันช่วยให้การ render วิดีโอเนี่ยได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นตัว Intel Core ไอ เจ็ด อาจจะใช้เวลา render วิดีโอเพียง สิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าเป็น ไอ สาม นะครับ สมมุติอาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลย มันก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดเวลาในการทำงานอีกเยอะเลยนะครับ ในขณะที่เรา render เราก็ยังเปิดโปรแกรมตัดต่อรูปภาพดูวิดีโอดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกมก็ยังได้นะครับ ด้วยที่ว่า core และ thread มันเยอะนั่นเอง เพราะว่า core และ thread เยอะเนี่ยมันช่วยการทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และยิ่งเป็น Intel Gen สอง ด้วยนะผมการแบ่งการทำงานระหว่าง core และ thread เนี่ยทำได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับ ต่อมานะผมในส่วนของการ live stream นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยาก live stream ภาพคมชัดความละเอียดสูงเนี่ยยิ่ง core และ thread ซี พี ยู เยอะนะครับ มันก็จะยิ่งประมวลผลดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมาช่วยในจุดๆนี้นะครับ ต่อมาถ้าเราเล่นเกมนะครับ เกมที่กิน ซี พี ยู หนักๆนะครับผมตัว ไอ เจ็ด Gen สอง ก็สามารถเล่นได้อย่างสบายๆเลยนะผมโดยที่ frame rate ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของการ live stream นะครับ ยิ่งเป็น Intel Gen สอง นะครับ แล้วก็เป็น Core ไอ เจ็ด ด้วยนะครับ ในระหว่างที่เรา live stream เกมนะครับ เราก็ยังสามารถกดอัดวิดีโอหน้าจอไปพร้อมๆกับการ live stream เกม การเล่นเกมได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดรุ่นกลางๆนะครับผมจะเป็นตัว บี หกหกศูนย์ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดกลางๆ สามารถใส่ Intel Core ไอ เจ็ด รหัส K ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ ซี พี ยู Intel รหัส K มาใช้กับเมนบอร์ด บี หกหกศูนย์ เอ็ม เนี่ย มันจะไม่สามารถเร่งความเร็ว ซี พี ยู ได้นะผม แต่ความเร็วที่มากับโรงงานที่เป็น ซี พี ยู Intel รหัส K เนี่ย มันก็จะแรงกว่า ซี พี ยู ที่ไม่ได้มีรหัส K อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเอามาใช้กับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะผม เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยมันทำงานเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้นะครับยังรองรับการอัปเกรดแรมอีกด้วยนะครับ ตัวแรมเนี่ยก็สามารถ รองรับได้ถึง สี่ สล็อตเลยนะครับ ในส่วนของ SSD เอ็ม ดอท ทู นะครับผมก็สามารถใส่ได้ถึง สอง สล็อตเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับยัง support เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ อีกด้วยนะผม Gen สี่ ก็ดีตรงที่ว่ามันอ่านเขียนข้อมูลได้เร็วแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่การ์ดจอตัวใหญ่ๆตัวหนาๆได้เลยนะครับ เพราะว่าสล็อตการ์ดจอเนี่ยได้เสริมความแข็งแรงมาให้เราด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเมนบอร์ดรุ่นกลางๆที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับ แรมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับก็ใส่เป็น สามสิบสอง กิกเลยนะผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันแล้วก็อนาคตได้ยาวๆเลยนะผมซึ่งทุกวันนี้แรม สิบหก กิกเนี่ยก็ถือว่ายังเพียงพออยู่นะครับ อย่างคอมพิวเตอร์ของผมเองเนี่ยผมเปิด Google Chrome สามสิบ สี่สิบ แท็บ เปิด Sony Vegas เปิด Photoshop ไปพร้อมๆกัน เปิด ไลน์นั่นนู่นนี่ก็ยังไหวผม แต่ตัวเนี้ยเป็น สามสิบสอง กิกบอกเลยว่าเหลือเฟือต่อการใช้งานในอนาคตเลยนะผมสามารถเปิดทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ SSD เอ็ม ดอท ทู นะครับ เราใช้เป็นความจุถึง หนึ่งพัน กิกเลยนะผมสามารถลงได้หลายเกม เก็บไฟล์ได้หลายไฟล์นะครับ แล้วก็เป็น เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ อีกด้วยนะผมที่สามารถอ่านเขียนได้สูงถึง สามพันหกร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะผมก็ช่วยให้เราเปิดโปรแกรมใหญ่ๆได้รวดเร็ว เปิดเกมเร็ว แล้วก็โยนไฟล์ขนาด ห้า กิก สิบ กิกได้อย่างรวดเร็วเลยนะผมทำให้คอมพิวเตอร์โดยรวมของเราเนี่ยมันเร็วแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของการทำงาน สาม มิติ สาม ดี หรือว่า render ต่างๆนะผมก็ใช้เป็นการ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เลยนะผมในเรื่องของเกมเนี่ยสามารถเล่นได้แทบทุกเกมเลยนะครับ เล่นลื่นไหลภาพสวยงามอีกด้วยนะครับ ในส่วนของการ render ไฟล์ สาม ดี ต่างๆ ก็สามารถหมุนโมเดลได้อย่างลื่นไหล แล้วก็ประมวลผลภาพได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ค่อย lag ไม่ค่อยหน่วงนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นการ์ดจอที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ power supply นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการจ่ายไฟให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับ ในอนาคตถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเปลี่ยน ซี พี ยู เป็น ไอ เก้า หรือว่าเปลี่ยนการ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ power supply ตัวนี้ก็ยังถือว่าจ่ายไฟเอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของชุด sink ระบายความร้อน ซี พี ยู ของ Arctic นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน ซี พี ยู ให้มันเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับผม โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชุดน้ำก็ได้นะผม ถ้าเราใช้ชุดระบายความร้อนด้วยลมเนี่ยก็ประหยัดมากกว่าชุดน้ำได้หลักพันเลยนะผมก็ถือว่าเป็นเซ็ตสุดคุ้มนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการตัดต่อการ render การ stream หนักๆนะผมชุดนี้ก็บอกเลยว่าน่าสนใจใช้งานได้อีกยาวๆเลยเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเลือกซื้อคอมสำหรับการตัดต่อการ render การเล่นเกม พอจะได้ไอเดียในการประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อคอมพิวเตอร์สักเครื่องหรือเปล่าครับผมยังไงก็ถ้าดูแล้วนะผมถ้าอยากซื้อคอมพิวเตอร์นะผมก็สามารถทักมาสั่งซื้อกับเพจผมได้เลยนะผมเพจชื่อว่า adpok x จัดสเปคคอมนะครับหรือว่าเราจะทักในส่วนของไลน์ร้านก็ได้นะผม at sign adpok จัดสเปคคอมดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับผม adpok มีประกันเทพนะครับก็คือจะ เปลี่ยนสินค้าใหม่ภายใน สิบสี่ วันนะครับ โดยที่ไม่แตกหักบิ่นงอไหมนะผม คืออยู่ดีๆเครื่องมันเสียเองอ่ะอันนี้ผมจะรับประกันแต่ถ้าเออลูกค้าทำตกหรือว่าทำไหม้ทำบิ่นงอเนี่ยอันนี้ผมจะไม่รับประกันนะครับพอหลังจาก สิบสี่ วันไปแล้วก็จะเป็นการเคลมผ่านศูนย์ปกติเลยนะครับเอาละครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้adpokด้วยนะผมในส่วนของคลิปต่อไปadpokจะมาทำคลิปอะไรให้ดูก็ฝากติดตามด้วยละกันนะผมหรือว่าเพื่อนๆมีไอเดียเสนอให้ป๊อกทำคลิปไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ